เอาละฮะ ครึ่งหลังครับ ไปทางด้านลัดขี้เหล็กครับนำอยู่ครับสองประตูต่อหนึ่งนะฮะโอ้เวลายังเหลือเยอะครับ โอ้โหยิงลูกนี้ โด่งข้ามคานนะ เริ่มกันใหม่ฮะ โก้ ไม่รีบแล้วฮะต้องปีบฮะหลอกหลอนครับ โดนนำอยู่ฮะ อยู่ที่ด็อกครับ ด็อกอ่ะ ปีลูกนี้โอ้โห เกือบลอดขาครับแต่ยังไม่รอดนะ
ไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งมาใหม่ฮะ หมกสกัดไว้ครับ นุ่ม หนุ่มให้สั้นๆมา ไม่ออกครับ แม่ให้เข้าในมาก็ไม่มีใครครับ ตั้งกันใหม่นะ
ไม่ต้องช้ามากเอาแค่ชัวร์ๆพอหลังตั้งบอลแค่ชัวร์ๆไม่ต้องช้า
โอ้โหพลิกมาสวยครับ เอามือผู้สาประตูครับยิงลูกนี้ มาใหม่ครับ ให้ที่ดอก กิด กิดมาที่ดุลครับเข้าขวาแล้วดึงหนึ่งจังหวะ ตั้งกันใหม่ที่วี วี เป็นสั้นๆกันครับ ก็ไม่ได้เร่งนะ อ่าลูกนี้ จ่ายบอลแรงไปหน่อยครับกิดครับ อ่าลูกนี้แฮนด์บอลนะ บอลอยู่ที่โก้ครับ โก้ยกมา ยิงเลยลูกนี้ติดครับเอาละฮะ อ่าลูกนี้โดนกระแทกครับ แต่เป็นทางด้าน ดีมได้ฟาวครับ ดีมถึงบอลก่อนครับ โอ้โหลูกนี้ได้ลุ้นเลยครับ ผมสกัดออกไปฮะวี
อ่า
แต่ทางด้านอาทิตย์เด็กได้เตะมุมฮะ
ได้ลุ้นเลยฮะ
ยกมา โก้ครับ
โอ้โห มงคืนเลยฮะ คุณกันเตะเข้ามาหลอกหลอน FC ฮะ ไอ้เพื่อนที่เป็นกล้าฮะ ฮะ
อ่าที่อีกช้าแล้วครับนี่ฮะดีมา
เรียบร้อยเลยครับโอ้
จบแล้วฮะ
เจออีซ้ายเข้าไปครับ
หายเลยครับ โอ้โห สามต่อหนึ่งฮะ นำห่างกันนะสองเมตรฮะ แต่ก็ว่ายังไม่ห่างเท่าไหร่ครับ อ้าวโอ้โหเกือบแล้วฮะ โอ้โหลูกนี้ก็ไปชนเสาครับดีครับเป็นเสานอกฮะ
อ่าไฟหนึ่งช้าเลยฮะโอ้โห น้ำอยู่เหลือสองเมตรนะแม่
ดีฮะ
เตะลูกนี้แม่เตะไม่ดีนะ
อ่าเตะออกไปฮะ
กลาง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 นั่นแหละพอแล้ว
จ่ายมาครับลูกนี้โกโก้ครับ ให้อนุ ลูกนี้แหมคือนักอ่านโก้ครับ เป็น เป็นลงไปลูกนี้ให้กับหนุ่มมาบอลลง จ่ายเข้ากลางมาให้อ่านอ่านให้เจมที่เจมคืนที่อ่านได้ยิงลูกนี้แหมติดมือ ยังได้กดดันครับทางด้านคลองลักกี้เลยครับเป็นลูกเตะมุมเข้ามาครับแม่
แม่มีกล้องตัวเดียวพนักงานเราสบายสบายครับ ยิ้มหวานเลยฮะนั่งชมเกมข้างสนาม ผมต้องหาอะไรให้ทำหน่อยนะฮะ มีการผลักมือกันนะฮะตากล้องนะโอ้ โอ้ นะ ต้องซ่อมหน่อยแล้ว เห็นเขาบอกว่าไปพากบอลที่บ้านตัวเองนะ นั่งคุยกับโทรทัศน์อยู่นะ เป็นการทำการบ้านของใครบางคนแหม
ใครครับใครครับใครครับบอกได้ไหม
ไม่รู้นะ ผมได้ข่าวมาครับเป็นข่าวลอยก็ไม่รู้
โอ เอาเลยครับยังได้เหมือนกันอยู่ฮะคลองลัดขี้เหล็กเริ่มดูดีกว่าแล้วครับ แหม คลองลัดขี้เหล็กนี่ลุ้นแชมป์อยู่ด้วยนะฮะ วันนี้ถ้าชนะนี่ แต้มจะตามมาสคอตอยู่แค่แมตช์คะแนนเดียวนะ มาสคอตนี่โอ้โหลูกนี้ที่ตกได้ ทีมนะ โอ้โหโทษเลยฮะ
ส่วนประตูเซฟแบบนิ่งๆไม่ต้องพุ่งเยอะฮะแม่ประตูนี้อย่างนิ่ง มือไปปัดเอาไว้ครับเหมือนปัดยุงครับปัดเอาไว้เลยง่ายๆ ออกข้างนะ
อยากจะมีสิบมือนะใครมายืนจับตรงนี้สักคนได้ไหมฮะ
เอาละฮะด็อกถึงบอลนะฮะ
โอ้ยลูกนี้ฮะ เขี่ยทิ้งไปเลยฮะ
ขาดเนี่ย เปลี่ยนตัวครับอาจารย์
อ่าฮัทครับ มาโนลาสครับ
จุด เปลี่ยนมาสวยครับ เอาวันนี้ขาดเจ้าลำเนี่ยฮะดูพูดถึงไว้เลย
ใช่เลยครับแหมพี่กินครับ
เจ้าลำไปไหนฮะ
แม่ เพื่อนเจ็บอยู่ฮะแต่ออกก่อนดีกว่าครับผมว่า อดุลครับ
เตะออกครับ
เพื่อนเจ็บครับ วิกกี้ฮะ
อ๋อเจ้าลำไปตกปลาครับ เห็นเขาบอกครับ
จากก็
ดาวซันโวนะฮะของรายการเราด้วยครับ
ใครใครว่างที่มายืนจับนี้ได้ไหมครับผมจะพังอยู่แล้วนะหรือไม่ก็เปิดไปเน็ตผมเปิดไม่ได้ จะไปแล้วพี่ไหน ไม่เล่นสดเลย มือผมจะพังเนี่ย ฮะ ไม่ใช่
อุ้ยระวังครับตรงนั้นมีปูนครับ ดูเพื่อนหน่อยฮะแม่
ช่วยกูได้ได้เกม กูได้ไม่เหนื่อยเลยไม่ไหว ดีฮะถ้ามาเสียตั้งนานนะ โชคดีฮะ ตั้งเข้ามาไป โยนยาวโหออกไปเลยครับ
ต้องมาก่อนลูกนึงฮะแม่ แล้วทางหลอนหลอนนะ
โยนมาลูกนี้ดอกบอลลงไม่ดีเท่าไหร่โอ้โห เตะออกไปเลยครับ เปลี่ยนลงไปครับแม่ มาแล้วครับเจมส์ได้ฟาวลูกนี้ฮะอดุลนะไปตัดฟาวครับแหมระยะน่ารักน่าลุ้นเลยครับเป็นเจมส์เป็นเป็นเอ็มก็ได้ครับเป็นบีมก็ได้ครับตรงนี้ฮะ ให้สัญญาณนะ อ่าเป็นพี่โก้ครับจะขอลองบ้างนะครับแหมพี่โก้ พี่โก้ครับ ปั่นมาลูกนี้แหมติดกำแพงครับ อ้าว สถานการณ์ตอนนี้คลองที่เหล็กยังนำอยู่ฮะโอ้โหเล่นสบายเลยฮะลุ้นแชมป์อยู่ด้วยนะฮะ หลังจากที่หลุดแพ้ไปสองนัดครับแม่ แล้วก็มาเงียบๆฮะบอกเลย คลองลัดขี้เหล็กนี่มาเงียบๆจริงๆนะ สิบแปดคะแนนนะตอนนี้ชนะหกเสมอศูนย์แพ้สองครับแม่ไปหลุดแพ้กับมัดคอตหนึ่งนัดแล้วก็ไปแพ้แบบเซอร์ไพรส์เลยลิสปอร์ตครับโอ้โหวันนั้นเจอลิสปอร์ตกดไปเยอะนะไม่น่าเชื่อครับ วันนั้นนี่เจอเกมรับอันเหนียวแน่นนะแล้วก็เจอสวนนะ เป็นสกอร์ที่ไม่น่าเชื่อจริงๆครับวันนั้นทำได้ดีเลยนะลูกนี้ ขึ้นมาไม่ผ่านครับ เป็นทางด้าน ขี้เหล็กครับมันได้อยู่ หันถือให้กับเบสเบส พิโก้ครับโยกมาลูกนี้เอ็มไม่ได้ครับแม่มันแรงเกินไปเข้ามือหักหยักหักยานเลยครับ เวลาการแข่งขันเหลือแปดนาทีแล้วโอ้โห ลูกนี้ตั้งเตะขึ้นมา ไปครับ โจตายโอ้โหลูกนี้เอ้า โอ้โหเกลือ แม่แล้วบอล ลั่นนิดนึงนะแม่ถึงยาอีกแล้วครับ
แม่
อากิเลส
ความเสียวฮะ
อากิเลสก็กดดันอยู่นะ
ออกครับ
ออกครับแม่ ตอนนี้อยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งครับแล้วด้าน หลอกหลอนต้องรีบเอาประตูที่สองก่อนนะฮะแม่จะได้กดดันครับ เชื่อว่าเวลาเนี่ยพอมีเลยฮะ เอ็มซัดเต็มข้อโอ้โหบอลมันปีน ไปก้อยฮะออกไปเลยฮะ ไม่ลุ้นเลยฮะยิงได้สะใจจริงๆนะ ยิงเห็นกับมือได้ดีนะเดาะเดาะเดาะโอ้โหนี่ฮะไปบอลได้ดีฮะ แต่ต้องคืนให้กับฮัทฮัทคืนนิกกี้นิกกี้ลงมาหนึ่งที นิกกี้อัดมาเลยแม่มันจริงเลยฮะตรงไป รับกินนิ่มเลยฮะ ลูกนี้ฮะ ไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับแม่ไม่มีใครไล่ไม่เล่นครับ ไปครับ เปิดเลยครับลูกนี้มีช่องครับนิกกี้มงได้อยู่เอ็มเอ็มซัดอีกทีนี่ซ้ายติด อดุลอดุลอดุลตามไปกดดันแม่แต่ว่าเจมส์แย่งมาได้แล้วครับเจมส์ถือหลังไปให้กับพี่โก้ครับ นี่ฮะพี่โก้ครับ โจมาลูกนี้แม่ถึงประตูเลยฮะยา ยา มองหาเพื่อน
ออกครับ
โอ้โหเตะไม่ดีฮะ
ชัดเจนเลยครับ
เป็นลูกทุ่มนะ ต้องไล่เลยครับหลอกหลอนนะแม่ขุมกำลังอาจจะน้อยนะพละกำลังตอนนี้อาจจะแย่กว่าครับดูจากดูจากนี่แล้วนะเพราะว่าตัวสำรองมีน้อยกว่าครับพละกำลังต้องลดไปมากกว่าแน่ๆครับแต่ว่าอาจจะต้องไล่นิดนึงฮะ ไล่มาสองสามก็หนุกแน่ครับ นี่ครับพี่โก้ครับ พี่โก้ โยนา เอ็มเอ็มบอลลงได้ดีฮะลูกนี้แม่ไม่มีใครแหวกบอลไม่ทันครับ ยิงหน้าตั้งเลยฮะ
ทำเกมใหม่ฮะ ยกมา ไม่ดีครับลูกนี้
สถานการณ์ตอนนี้ครับแม่ลัคกี้เหล็กครับของลัคกี้เหล็กถ้าชนะครับ ยี่สิบเอ็ดคะแนนครับอยู่อันดับสามครับบอกเลยครับ ชนะนัดชนะรู้สปอร์ตครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงเลยนะฮะ นี่นะพี่โก้ครับ เอ็มครับไหลมา น่าจะนนท์ว่าฮะตรงนี้ อ้าวไปแล้วอดุลไปได้ดีฮะ อดุลล็อกลงมาหนึ่งทีโอ้โหเบนซ้อนได้ดีนะพี่โก้ต้องแย่ทิ้งออกไปครับ พี่โก้ครับ ผมไม่หลงเรียกแกโกโก้ตั้งนานนะแกอยู่กับหมู่เด็กๆครับผมรู้แกอายุน้อยอะ แหมพอไปสอบเฟซทุกมาครับแหม นี่ฮะตัวเก๋าเลยนะพี่โก้ครับ เปลี่ยนตัวครับ อ่าเอาทางด้านโอฮาร์ดครับ พักครับส่งวิกฤตลงไปใหม่ครับ แหมของที่เหล็กคนนี้ครับ โอ้โหมีสเปรย์ด้วยครับแม่ดีฮะ มืออาชีพครับ
ครับยากันยุงฮะ
แม่
แม่ยุงกัดนะ
แม่ ดอกเล่นสั้นๆเอ้าแม่เกือบแล้วดอกดอกดอกไหลมาอดุลโอ้ กินอัดเลยฮะแม่ ยังได้ทุ่มอยู่ครับทางด้านหลอกหลอนครับ ได้กดดันอย่างต่อเนื่องครับแม่ยิงนำไปก่อนครับตอนนี้ต้องไปฝ่ายไล่ครับ ทีมที่ยิงได้เยอะเลยครับหลอกหลอนที่ยิงสามสี่ลูกเลยฮะ ส่วน อ้าวฟาวครับ
อ่า ตรงนี้ระยะได้ลุ้นแล้วครับจะได้ไล่มาไหมครับ
นี่ครับเจ้าไฟของกำแพงสามตัวครับยิงใหญ่ๆอย่างเพชรยิ่งดีเลยครับ อยากจะให้นอนขวางเลยฮะ พี่โก้ครับ ระวังโดนกล่องดวงใจนะครับอย่าลืมปิดนะฮะ โดนตรงนั้นที่หน้าเขียวไปเถอะฮักเลยนะครับอาจจะสูญพันธุ์ได้ด้วยครับ พี่กิต พี่กิตจ่ายก็ได้น้อยยิงโอ้
เรียบร้อยครับนี่แหละเจ้าล้อครับบอกแล้วฮะ
ยลูกนี้ ไล่มาแล้ว ไล่มาแล้วครับ เป็นสองประตูหลงครับ
เอาละฮะมันแล้วฮะ
ไล่มาแล้วครับ
เอาละ
ไล่มาแล้วครับ
โอ้โห ลูกสูตรนะ
ลูกนี้เป็นสูตรทั้งก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีก๋วยครับ พูดทำไมฮะไม่รู้ฮะ เอ็มยิงโอ้โหลูกนี้
ต้องรีบนะฮะ
อ้าวลูกนี้โยนแม่ถูกซ้ายแล้วพูดมาไม่ดีอ้าว ลงมาไปเรื่อย
ว่าเท้าพลิกนะฮะ
บัสนะโอ้เจ็บหรือเปล่าครับอ้าวลูกนี้
อ้าว
หักแย่งได้ไหลดอกดอก
ยิง
โอ้โห ลงตัว ไม่ได้อย่างดี ดูไป
อ่า
เป็นไรหรือเปล่าครับมีอาการแต่ครึ่งแรกนะครับ นี่ฮะเหนียวจริงฮะล้มก็เร็วพุ่งก็สวยเปิดบอลก็ดีฮะโอ้โห
อ่าดูเกมต่อครับ
ไปมาแล้วสนุกครับเหลือเวลานาทีครึ่งนะก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับอย่างที่บอกทดเวลาบาดเจ็บเราจะไม่เกินสามนาทีนะครับ เรามีกฎบอกได้ชัดเลยฮะ เอาไปอัดกันอยู่ตรงนั้นอีกฮะ เป็นทางด้าน น้องไม่มาเหรอ อ่า บัสครับแม่อาการไม่ค่อยดีนะ
ก็เท้าพลิกเมื่อกี้ด้วย
อาการไม่ค่อยดีนะลุกขึ้นมาได้ครับนี่ ต้องบอกเลยครับว่าหลอกหลอน FC ครับแม่เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่
ใช่ดูจากชื่อก็รู้แล้วฮะ ระวังกันให้ดีครับ หลอกหลอนฮะ
ใช่ครับ จะมีเซอร์ไพรส์ท้ายเกมหรือเปล่าแล้วที่ไหนต้อง
เอาเจ้าเอ็มลงมาเลยฮะ
ดีครับ
เอาดีฮะ
โยกมาลูกนี้ยัดยัด
เอาแล้วฮะต้องรีบฮะท้ายเกมแล้วฮะ
ยัดปามาให้กับอดุลครับอดุลแทงมา
อ่ามาแล้วครับ
บัส บัสลากลงมายิงอัดเอา
อ่า
เบนซ์มาเคลียร์ให้ขาดเลยครับ ลูกนี้ไม่ปล่อยบอลตกพื้นนะตรงนั้นยังไม่มีใครเหมือนกันนะ ทุ่มมาอดุล
ดู
อดุลตี เคลียร์ทิ้งออกมาง่ายๆครับอ่านครับ เวลาการแข่งขันครับอยู่ที่ยี่สิบปีแล้วนะก่อนทดเจ็บทุ่มขึ้นมาบัสบัสบัสยิงอัดเตะทิ้งเอาไว้อีกหัวทุกคู่ทานกันแล้วแนวรับครับ
เป็นลูกทุ่มฮะ
นี่ฮะ
เอาละฮะท้ายเกมแล้วฮะ
นี่ฮะเอาแล้วครับ บัสอ่าพี่กิจช้าแต่ว่ายังได้อยู่
โอ้ย
ยัดเลย หมดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้สองนาทีฮะ
สองนาทีเศษ
สู้ตายค่ะอาจารย์ชูมาอาจารย์พงษ์นะ คู่สุดท้ายของวันนี้เรา
ต้องปีบแล้วฮะหลอกหลอนครับ
อ่า
ถ้าอยากได้ประตูตีเสมอฮะ
ใช่ครับ หลอกหลอนนี่
ถ้าลักขี้เหล็กก็ต้องมีสมาธิครับนำอยู่ครับ
เป้าหมายก็ชัดเจนนะหลอกหลอนนี่เป็นทีมที่มาออกกำลังกายครับ แต่เล่นดีเหลือเกินนะโดยเฉพาะแนวรุกนี่ถลุงไปสามสิบสี่เมตรเลยนะเป็นรองแค่มาสคอตทีมเดียวนะ อ้าวลูกนี้
มีหลังนิดนึงครับ
แหม
หลังเจ้าเอ็มล่วงมาเลย
นี่ฮะผลบ้านใกล้เรือนเคียงนะ เชื่อว่า
เปลี่ยนตัวฮะ
หลายๆคน เสียหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนตัวครับ
นี่ครับเอากายลงไปหรือเปล่าครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเตะบอลด้วยกันมาก่อนบ้างนะครับน่าอยู่ใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยนะ
ผมไม่เห็นเคยใส่บอลกับพี่ตีเลยฮะ
ผมเลิกนะครับผมอ่อนนะ อ่าเบนซ์ครับมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกเล็กน้อยนะ วันนี้ดอกที่ยิงไปสองนะฮะ ยกมาลูกนี้อ้าว ดีจบดีนะเนี่ยฮะไปช่วยไม่ได้แล้วก็จะสวนมาแล้วพี่กิตครับโอ้โหพี่กิต
อ่า
ไปเข้าด้านหลังครับบัสโอ้โห โอ้โหเวลานี้ครับตัวเกียร์ตัวเกียร์แล้ว
เข้าทางลัดขี้เหล็กเลยฮะแม่ ทำฟาวอย่างนี้ฮะ
ระวังกลางระวังกลางอย่างเดียวไม่ต้องลุกแล้วระวังกลางอย่างเดียวคอยแจกคอย
เน้นๆแล้วตอนนี้ ทำประตูได้ไหมครับเอ็มครับ อาจารย์ก็โอ้โหยิงลูกนี้เข้าไปให้สามเลยฮะ อย่างนี้ต้องรับรางวัลพิเศษครับเป็นคลิปครับรับนักศึกษาครับ แม่
ยิงแล้วเจ็บเลยฮะ
เจ็บเลยครับ เอ็มครับแม่ จะยิงแรงจริงๆนะแม่ แข้งขาลูกนี้ขาเหล็กนะ โอ้โหโยนครับนี่เหรอครับแม่ ถึงเลยครับผม
อ่าช่วงท้ายฮะ
นี่ครับ อ่า อาจารย์นี่ดูนกหวีดเตรียมเป่านาฬิกาแล้วครับ ผมก็พูดไปเรื่อยฮะ
อ่าตั๋วแล้วฮะ
อ่า ไหลมาลูกนี้ครับ ดอก คืนให้กับฮาร์ด หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นหน้าของนักกีฬาครับเฉือนชนะไปได้สามประตูต่อสองครับ
อาทิตย์หน้าฮะเราหยุดพักการแข่งขันสัปดาห์นึงครับ
ครับ